สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Sao Bai Channel นะคะ วันนี้แอดก็มีข้อมูลดีๆนะคะ ย่ามพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายเจ้าอาวาสวัดช่องลม เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านหน้าเป็นตราพระปรมาภิไธยวปร ด้านหลังเป็นตรา เอ็ม วี เอส พร้อมข้อความภาษาบาลี ตัวย่ามเป็นผ้าไหมสีพระราชทานนิยม งดงามมากนะคะ เป็นตราของเจ้าคุณพระสินีนาถนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดมีข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆ เราก็จะมารายงานด่วนๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครชอบอย่างไรนะคะ ช่วยกดติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ